กวาง หญิงสาววัย ยี่สิบเก้า ปี ทำงานฟรีแลนซ์ด้านออกแบบกราฟิก เธออาศัยอยู่ในทาวน์โฮมแถบชานเมืองกรุงเทพ บาส เพื่อนบ้าน ชายวัย สามสิบสาม ปี ทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายขาย เขามีภรรยาชื่อมินตรา ซึ่งทำงานเป็นพยาบาล กะเวรทำให้แทบไม่เจอกันในเวลาเดียวกัน กวางและบาสเริ่มสนิทกันจากการเจอหน้ากันหน้าบ้าน พูดคุยเล็กๆ น้อยๆ เช่น เรื่องหมา เรื่องต้นไม้ หรือแม้กระทั่งเรื่องการทำงานที่เครียด วันนี้กลับดึกอีกแล้วหรอคะคุณบาส กวางยิ้มถาม ใช่ครับ งานประชุมยาวมากเลย แต่ได้เจอคุณกวางก่อนเข้าบ้านก็ดีขึ้นหน่อย เขาตอบพลางหัวเราะเบาๆ การพูดคุยเล็กน้อยกลายเป็นเวลานานขึ้น กวางรู้สึกว่าบาสเป็นคนที่เข้าใจเธอในหลายเรื่อง โดยเฉพาะความเหงาและความฝันที่ยังไม่สมบูรณ์ เขาทำให้เธอหัวเราะได้ง่าย และทำให้เธอรู้สึกว่าไม่ได้โดดเดี่ยว คืนหนึ่งหลังจากมินตราเข้าเวรกลางคืน กวางกับบาสนั่งคุยกันตรงระเบียงบ้านติดกัน แสงไฟจากเสาไฟส่องลงมาบนใบหน้าของเขา กวางมองหน้าบาส คุณบาส เคยรู้สึกว่าชีวิตที่เรามีมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆไหมคะ ผมก็เคยคิดนะ บางทีสิ่งที่เรามีมันแค่สิ่งที่ควร ไม่ใช่สิ่งที่ใช่ หัวใจของกวางสั่นไหว เธอรู้ว่ากำลังพาตัวเองไปสู่ทางที่ผิด แต่เธอหยุดไม่ได้ เขาดูดี ดูใช่ที่สุด และแล้ววันหนึ่งกวางก็พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดออกมา ถ้าวันหนึ่งคุณรู้สึกดีกับใครสักคนมากๆ คุณจะกล้าเลือกที่จะไปใช้ชีวิตที่สมบูรณ์กับเขาไหม บาสเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะสบตาเธอแน่วแน่ ถ้าเป็นคุณ ผมอาจจะกล้า คืนนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่ทั้งคู่ไม่อาจหวนกลับได้อีก กวางนั่งกอดเข่าบนโซฟาสีเทาในห้องนั่งเล่น เสียงนาฬิกาดิจิทัลดังติ๊กติ๊กในความเงียบงัน มือเธอสั่นเล็กน้อยเมื่ออ่านข้อความล่าสุดจากบาส คืนนี้เราไปกันเถอะกวาง ผมไม่ไหวแล้วจริงๆ
หัวใจเธอเต้นแรง กวางรู้การตัดสินใจครั้งนี้มันไม่ถูกต้อง แต่ความรู้สึกที่ก่อตัวมาหลายเดือนทำให้เธอเชื่อว่าการอยู่กับบาสคือสิ่งที่ใจเธอต้องการ
คืนนั้น กวางถือแป้ใบเล็กที่ยัดเสื้อผ้าไม่กี่ชุดออกจากบ้าน เธอก้าวไปที่รถของบาส ซึ่งจอดรออยู่เงียบๆริมถนนสายเล็ก แน่ใจนะกวาง ว่าอยากไปกับผมจริง ๆ บาสถามเสียงต่ำ แน่ใจค่ะ ถึงมันจะผิด แต่ฉันอยากมีคุณอยู่ในชีวิตจริง ๆ รถเคลื่อนออกไปอย่างช้าๆ ไฟถนนยามค่ำส่องผ่านกระจกหน้ารถ กวางหันไปมองบ้านตัวเองกับบ้านบาสที่ค่อยๆเลือนหายไป มันเหมือนตัดขาดจากโลกเดิมในทันที เพียงไม่นาน ข่าวลือก็กระจายไปทั่วหมู่บ้าน กวางหนีไปกับผัวชาวบ้าน เสียงซุบซิบดังระงมในกลุ่มไลน์ของเพื่อนบ้าน บางคนถึงกับแอบแคปภาพจากกล้องวงจรปิด ตอนเธอขึ้นรถบาส มินตรา ภรรยาของบาสร้องไห้แทบขาดใจ เธอโทรหาครอบครัวฝ่ายชายทันที และไม่นาน แม่เดือน แม่ของบาสก็ประกาศชัดเจนว่า ผู้หญิงคนนั้นไม่มีวันได้เหยียบเข้าบ้านฉันเด็ดขาด แม่เดือนเป็นหญิงวัย หกสิบ ต้นๆ เธอเป็นคนจริงจังและห่วงครอบครัวมาก ข่าวที่ลูกชายทิ้งเมียหนีไปกับผู้หญิงข้างบ้าน เหมือนฟ้าผ่ากลางใจ สองสัปดาห์หลังจากหนี กวางกับบาสเช่าคอนโดเล็กๆ ในเมือง พยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ความกดดันจากสังคมก็ยังตามติด เช้าวันหนึ่ง ขณะที่กวางกำลังจัดโต๊ะกินข้าว แม่เดือนก็มาหาที่คอนโดโดยไม่บอกล่วงหน้า เธอสวมแว่นสายตากรอบบาง ก้าวเข้ามาด้วยสีหน้าเคร่งเครียด บาสแกทำแบบนี้ได้ยังไง แกทิ้งเมียดีๆ อย่างมินตราไปหาผู้หญิงที่ไม่มีอะไรเลย แม่เดือนเสียงดัง แม่ ผมขอโทษ แต่ผมเลือกแล้ว ผมอยากอยู่กับกวาง เลือกเหรอ แกกำลังทำลายชีวิตตัวเองมากกว่า แล้วผู้หญิงคนนี้ เธอหันมามองกวางเต็มตา คิดเหรอว่าจะมีที่ยืนในครอบครัวฉัน กวางใจสั่น เธอพยายามรวบรวมความกล้า คุณป้า หนูรู้ว่าที่ทำมันไม่ถูก แต่ความรู้สึกมันห้ามไม่ได้จริง ๆ ความรู้สึก คนที่มีความรู้สึกไม่ใช่แค่พวกแก มินตราก็มีความรู้สึก ฉันไม่มีวันยอมรับเธอเข้ามาเป็นสะใภ้น้ำตาคลอที่หางตาของกวาง แต่บาสจับมือเธอแน่น เหมือนจะบอกว่าเขาจะไม่ปล่อยมือ แม้จะมีบาสคอยอยู่ข้างๆ แต่กวางก็รู้ดีว่า โลกทั้งโลกกำลังไม่ยอมรับเธอ ทุกครั้งที่ออกไปข้างนอก เธอมักรู้สึกว่ามีคนมองตาม บางทีได้ยินคำพูดกระซิบกระซาบ นั่นแหละผู้หญิงที่หนีไปกับผัวชาวบ้าน คืนหนึ่ง กวางถามบาสขณะนอนมองเพดานห้อง คุณบาส เราจะไหวจริงๆหรอ ถ้าโลกทั้งใบไม่ใจดีกับเรา ถ้ามีคุณผมก็ไหว ต่อให้ไม่เหลือใคร ผมขอให้ผมเหลือคุณแค่คนเดียว ผมก็โอเคแล้วนะ คำพูดนั้นทำให้กวางยิ้มออกมา แต่ลึกๆก็ยังคงเจ็บ ทุกอย่างที่เธอเคยมี ทั้งเพื่อนบ้าน เพื่อนเก่า ครอบครัว กลายเป็นคนที่ตีตัวออกห่าง หลายเดือนผ่านไป ชีวิตคู่ของกวางกับบาส เริ่มมีรอยร้าวเล็กๆ บาสเริ่มเหนื่อยจากแรงกดดัน ทั้งจากที่ทำงานและครอบครัว เขาไม่ค่อยยิ้มเหมือนก่อน ในขณะที่กวางพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด แต่เธอก็เริ่มได้ยินเสียงภายในใจว่า นี่คือความสุขจริง ๆ หรือเปล่า เดือนยังคงตามห่วงลูกชาย บางครั้งโทรศัพท์มาหาบาสพูดด้วยน้ำเสียงกดดัน กลับมาบ้านเถอะลูก แม่แก่คนที่เหมาะสม ทุกครั้งที่โทรศัพท์ดัง กวางจะรู้สึกเหมือนถูกกีดกันออกไปจากโลกของเขา เย็นวันหนึ่ง บาสกลับมาช้ากว่าปกติ เสื้อเชิ้ตของเขามีกลิ่นน้ำหอมที่ไม่คุ้น กวางสังเกตได้ทันที บาส คุณไปไหนมา เขานิ่งไปก่อนตอบเสียงเบา ผมไปเจอมินตรา เธอมีธุระจะคุยกับผม หัวใจกวางเหมือนหยุดเต้น เธอไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจหนีไปครั้งนี้กำลังพาเธอไปสู่เรื่องราวที่หนักหนากว่าที่คิด ค่ำคืนนั้น บรรยากาศในคอนโดเต็มไปด้วยความอึดอัด กวางนั่งนิ่งอยู่บนโซฟา สายตาจับจ้องไปที่บาส ซึ่งยืนพิงประตูห้องครัว เขาเหมือนกำลังหาคำพูดที่ควรจะพูดออกมาในเวลานี้ กวาง มินตราอยากให้ผมกลับไป แล้วคุณล่ะ อยากกลับไปหาเขาไหมล่ะ เธอถามด้วยเสียงสั่น บาสหลบตา ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงกัน คำตอบนั้นเหมือนคมมีดบาดลึกเข้าไปในใจของกวาง เธอเคยเชื่อว่าเขาจะเลือกเธอเสมอ แต่วันนี้เธอเริ่มไม่แน่ใจอีกต่อไป ไม่กี่วันต่อมา แม่เดือนขอให้ทั้งคู่มาพบที่ร้านกาแฟกลางเมือง กวางลังเลแต่ก็ยอมไปพร้อมบาส แม่เดือนนั่งรออยู่แล้ว สายตาคมเข้มจ้องมาที่กวางทันทีที่ทั้งคู่เข้ามา ฉันจะพูดตรงๆเลยนะ ผู้หญิงอย่างเธอไม่มีวันได้เป็นลูกสะใภ้ฉัน แม่เดือนเอ่ยเสียงแข็ง กวางเม้มปากแน่น แต่พยายามตอบอย่างสุภาพ หนูเข้าใจค่ะคุณป้า แต่หนูก็รักบาสจริง ๆ รักเหรอ รักจนทำลายครอบครัวคนอื่นนะหรือ บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด บาสพยายามไกล่เกลี่ย แม่พอทีเถอะครับ ผมตัดสินใจแล้ว แต่คำพูดนั้นกลับไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้น แม่เดือนหันไปหากวาง แล้วทิ้งประโยคที่ทำให้เธอสะอึก เธอรู้หรือเปล่าว่าบาสกับมินตรากำลังวางแผนมีลูก หัวใจกวางแทบหยุดเต้น เธอมองหน้าบาสทันที เขานิ่งเงียบไม่ได้ปฏิเสธ
คืนนั้นกวางร้องไห้ทั้งคืน เธอถามบาสด้วยเสียงสั่นเครือ คุณยังรักมินตราอยู่ใช่ไหม บาสถอนหายใจ ผมสับสน มินตราไม่เคยทำผิดอะไรเลย เธอดูแลผมอย่างดีมาตลอด แล้วฉันล่ะ ฉันเป็นอะไรสำหรับคุณ คุณคือความรู้สึกที่ผมไม่เคยเจอมาก่อน คุณทำให้ผมรู้สึกมีชีวิตชีวา แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันพอจะสร้างอนาคตได้จริง ๆ หรือเปล่า คำพูดนั้นทำให้กวางเจ็บจนแทบหายใจไม่ออก เธอเริ่มรู้ว่าความรักที่สร้างบนความผิด มันกำลังพังทลายทีละน้อย
หลายสัปดาห์ต่อมา บาสหายไปจากคอนโดโดยไม่บอกล่วงหน้า โทรศัพท์ก็ไม่รับ กวางใจคอไม่ดี จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้รับข้อความจากมินตรา เราเจอกันหน่อยได้ไหม ฉันมีเรื่องจะบอก ทั้งคู่เจอกันที่สวนสาธารณะ มินตราในชุดพยาบาลลำลองดูเหนื่อยล้า แต่สายตาเธอกลับนิ่งมั่นคง บาสกลับมาหาฉันแล้ว มินตราพูดตรงๆ กวางตัวชาไปทั้งร่าง อืม จริงๆ แล้วเขาไม่เคยตัดขาดจากฉันเลย เขายังไปเจอฉันบ่อยๆ และตอนนี้ฉันท้องแล้ว
โลกทั้งใบของกวาง พังทลายในวินาทีนั้น น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เธอไม่เคยคิดว่าเรื่องราวทั้งหมดจะพลิกผันเช่นนี้ ทำไม เขาบอกว่าเลือกฉันแล้ว มินตรามองด้วยแววตาเวทนา บางที เธอก็คือทางหนีชั่วคราวสำหรับเขา
แต่บ้านจริงๆ ของเขาก็คือฉัน กวางกลับมาที่คอนโดซึ่งว่างเปล่า ไม่มีข้าวของของบาสหลงเหลืออยู่แล้ว เธอนั่งมองห้องที่ครั้งหนึ่ง เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความหวัง แต่ตอนนี้กลับเหลือเพียงความเงียบงัน เธอหยิบสมุดโน้ตขึ้นมา เขียนข้อความสั้นๆ บนหน้ากระดาษ บางทีการเลือกอยู่กับตัวเอง คือการยอมปล่อยวางทุกอย่างลง ไม่ต้องวิ่งตามใครตลอดเวลา กวางตัดสินใจเก็บของเล็กน้อย แล้วปิดประตูคอนโดไว้เบื้องหลัง เธอจะเริ่มต้นใหม่อีก แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ด้วยการหนีตามใคร หากแต่เป็นการเดินด้วยขาของเธอเอง ท้ายที่สุด บาสกลับไปหามินตรา เพราะความผูกพันและชีวิตที่สร้างร่วมกัน ส่วนกวางแม้จะถูกตราหน้าว่าผู้หญิงที่แย่งผัวชาวบ้าน แต่เธอก็ได้เรียนรู้บทเรียนครั้งใหญ่ ว่าความรักที่เริ่มจากความผิด มักไม่มีวันลงเอยอย่างสวยงาม และในที่สุดคือสิ่งที่เธอตามมาตลอด ไม่ใช่ความรัก แต่คือการค้นเจอความจริงที่ว่า รักตัวเองไม่เจ็บสักวัน
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องกาดำด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ